สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวแคนนะครับ หลังจากตีเงิน ดินแคนนะครับเรียบร้อยมือดำมานะครับผม เอาจวดๆจะหน่อยครับคีย์ F sharp นะครับผม